Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fon of Sweden คลิปนี้ฝนจะพาเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไปเที่ยวในเมืองกันบ้าง ไปชมบรรยากาศดอกซากุระบานที่กรุงสต็อกโฮล์มค่ะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็เป็นสถานที่ใครหลายๆคนต้องไปถ่ายรูปนะคะ แม่ฝนกับแสงแดดออกเดินทางด้วยรถไฟนะคะ เรานั่งรถยนต์มาต่อที่สถานีรถไฟ นั่งรถไฟจากบ้านไป 45 นาทีค่ะ ก็จะถึงเมืองสต็อกโฮล์ม ลูกชายจะมีความตื่นเต้นมากกับการได้นั่งรถไฟ
เอานี่นั่งรถไฟ Mommy, what's right on the climb here? มันต้องมาซนหนู เอา <gasps> ว้าว
หลังจากลงรถไฟแล้วเราก็เดินเท้าต่อค่ะมาผ่านถนนคน
ครับ
ซื้อที่ไหนหวาน
เดินนะคะชื่อที่นี่เขาเรียก Drottninggatan
นู่นข้างหน้า นี่เป็นถนนคนเดิน
เป็นแหล่งช้อปปิ้งสินค้ามากมายค่ะ ห้างสรรพสินค้า
อืม
ช่วงที่พวกฝนมายังไม่เที่ยงนะคะ แล้วก็เป็นวันศุกร์ด้วยคนอาจจะยังไม่พลุกพล่านเท่าไหร่เรามาแวะซื้อของเล่นให้ลูกชายก่อน
เดินทางนี้ ก็จะเป็นถนนคนเดิน
เสร็จจากนั้นเราก็เดินเท้าต่อไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็เป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่ง เสาสูงๆนี่ฝนไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ แต่ว่ากลางคืนสวยมาก มันจะมีไฟวิ่งเลื่อขึ้นวิ่งลงนะคะ
อืม ถึงแล้วครับ
ต้องมาที่ชมพู
โอ้โห มันยังบานไม่เต็มที่หรอก อ้าว
มา
ถ่ายพระอาทิตย์ด้วยเนี่ย
ดู ดู มานี่มานี่ดู
<laughs> ว้าว
มานี่ดู
อ๋อ แล้วแม่ขอโทษ จับมือ จับมือ ลูกแก้วเหรอ อ้าว สวย
เดินถัดมาอีกนิดนึงเป็นลานกว้างอเนกประสงค์ค่ะสำหรับจัดงานอีเวนต์งานแสดงต่างๆในช่วง หน้าร้อนนะคะ สถานทูตไทยก็เคยใช้สถานที่นี้ในการจัดแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็อาหารไทยการแสดงการละเล่นต่างๆค่ะ สนุกมากคนเคยมาแล้วชอบมากๆเลย แต่มีการเว้นไปหลังจากสถานการณ์โควิดนะคะ เดินตรงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นสวนสาธารณะ ผู้คนก็จะออกมาตากแดดมานั่งชิลกันนะคะ ออกกำลังกาย ชมบรรยากาศ รอบๆ วันนี้แดดดีมากๆค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นท่าเรือนะคะ
เหนื่อยหรือยังครับ ไม่เหนื่อย
Mommy, I see godis.
เป็นท่าเรือ สวยงามมากๆ สังเกตว่าเมืองหลวงทุกๆที่เขาจะเป็นเมืองที่ติดกับแม่น้ำ เพราะว่าเป็นการคมนาคมที่สะดวก ข้ามสะพานไปก็จะเป็นกามลาสตอน ก็คือเมืองเก่านะคะ คนยังไม่เคยไป
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
เสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้แล้วค่ะ ได้เวลาเดินทางกลับบ้านเราแล้ว เราก็เดินเท้าต่อมาที่สถานีรถไฟเหมือนเดิมค่ะ ลูกชายอยากกลับบ้านแล้วมากับเด็กก็ต้องเข้าใจนะคะ ตึกสีขาวๆนี่ก็คือสถานีรถไฟนะคะ ถ้าบ้านเราก็หัวลำโพง ชมบรรยากาศสองข้างทางชิลๆไปค่ะ
Mami, jag ser หนึ่งตัวต้นไม้ ใช่
Good afternoon, we're approaching our final destination.
Mommy, อันนี้รถบัส
นั่นรถ
One, two, three.
ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Fon of Sweden ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าฝนจะพาไปรับชมปุ๋ยหมักที่ฝนติดค้างไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะเดี๋ยวมาลงให้ชมกันยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้มีความสุข